2026 คือผลงานที่สะท้อนความเป็นสุดยอดรถ SUV ระดับตำนานที่ผสานความหรูหราแข็งแกร่ง และสมรรถนะขั้นสูงไว้ในคันเดียวรถรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความดุดึงแบบกล่องเหลี่ยมที่โลกยอมรับแต่ได้รับการพัฒนาใหม่ ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งด้านเทคโนโลยีการขับขี่ และความสบาย G-Wagon 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV สำหรับคนที่รักความหรูหรา แต่ยังเป็นไอคอนแห่งพลัง และความมั่นคงที่พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและการออกแบบที่เหนือระดับในทุกมุมมอง งานออกแบบภายนอกของ G-Wagon 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์กระจังหน้าแบบแนวตั้งและไฟหน้าทรงกลมที่เป็น DNA หลักของตระกูล GClass แต่มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไฟหน้า LED High Performance แบบใหม่ ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง พร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ส่วนกระจังหน้าแบบ High Vertical พร้อมที่แนวตั้ง ให้ความรู้สึกดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกันกันชนหน้าออกแบบใหม่ ให้มีความโฉบเฉี่ยวและเพิ่มมุมตัดเพื่อการลุยออฟโรดที่ดียิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 20-22 นิ้วดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ความสปอร์ตและความมั่นคงของรถโดดเดี่ยวแผงกล่องเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ได้รับการปรับปรุงให้ลู่ลมยิ่งขึ้นลดเสียงลม และเพิ่มความเงียบในขณะขับขี่ด้านท้ายยังคงติดตั้งยางอะไหล่แบบแขวนที่ฝาท้าย ซึ่งเป็นจุดเด่นของ G-Wagon พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยให้รถดูทันสมัยมากขึ้น โดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ดั้งเดิม แพลตฟอร์มของ G-Wagon 2026 ถูกพัฒนาใหม่ ให้เบาขึ้นแต่แข็งแรงกว่าเดิม ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและความประหยัดพลังงานโครงสร้างเฟรมแบบ ladder frame ยังคงถูกใช้ เพื่อให้รองรับการลุยหนักได้ดีเช่นเดิม แต่ได้รับการเสริมแรงในจุดสำคัญ เพื่อให้ทนทานยิ่งขึ้นระบบช่วงล่างปรับใหม่ ให้มีความนุ่มนวลบนถนนเรียบและมั่นคงในการขับขี่ออฟโรด รวมถึงระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้แบบอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารของ Mercedes G-Wagon 2026 ยังคงความหรูหราในระดับสูงสุดเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแนปคุณภาพพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้า 12 ทิศทาง และระบบนวดหลายรูปแบบพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง และจัดวางองค์ประกอบอย่างลงตัวแผงคอนโซล และประตูตกแต่งด้วยวัสดุไม้แท้และอลูมิเนียมคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งหรูหรา หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วเชื่อมต่อกับหน้าจอ